ศึกมวยรอบเงินล้านไฮรักวีโก้แชมป์
กลับมาติดตามครับมวยดีวิถีไทยครับเดินทางมาถึงอีกหนึ่งคู่สำคัญนะครับเป็นมวยรอบรองชนะเลิศมวยรอบเงินล้านไฮลักซ์วีโก้แชมป์ครับ นักชกมุมแดงครับลูกหลานจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้า ส่วนทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับ นักชกจากอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีขวัญข้าวมรัตนบัณฑิต กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการสุทันปรุเขต ให้คะแนนสามท่านมีอรัญนุชกลางวรวิทย์เชื้อสุวรรณและบุญช่วยทวีธนวิไกร
มาเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ครับโอ้โหสามคู่แรกนี่แหมครบทุกรสชาติดุเดือดพลิกไปพลิกมาครับแหมรวมถึงคู่เมื่อสักครู่นี้ครับคู่ชิงชนะเลิศโอ้โหอย่างที่เรียนไว้ครับแหมบางทีก็อาจจะมองว่ามีน่าจะมีโอกาสมีนับมีน็อกโอ้โหแต่ไม่คิดว่าแหมผลออกมาอย่างนี้ครับเมื่อกี้ด้านหลังเวทีครับพี่ป๋อง
ครับ แจ้งเลย แจ้งเลยฮะทางด้านของเอกมงคลนี่ขาหักเลยนะครับ ขาหักแล้วก็ส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหเรียกว่ามาอย่างที่พี่ป๋องกับพี่พิเชษเรียนไว้ครับซ้ายเบรกแตกขวานเพชรสอสุวรรณภักดีโอ้โห วันนี้ ตอนนี้จะ
สุดยอดเลยนะ
โอ้โห
อ่านี่ถือว่าเป็นคู่มวยค่าตัวแพงนะครับนักชกเงินแสนครับ แล้วก็คนดีศรีภูธรทั้งคู่แหละครับที่มาถอดมงคลให้ฝ่ายแดงก็คือทางด้านของคุณสุดใจปุ่มประโคนครับแล้วก็น้ำเงินก็คืออาจารย์แชมป์สิทธิ์เพิ่มครับขึ้นมาถอดมงคล
ครับมาชมกันต่อนะครับขอขอบคุณครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับแอนตาซินทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลไดฟิลีนนอร่าแชมพูยาเบนด้าห้าร้อยคานาโซนกล่องสีส้มโฟมล้างหน้าพรีมโนบุ บริษัทบุญส่งเด็กในพานทองจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่ยาหอมตราเด็กในพานทองยาทาแผลดรเดวิดน้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยคุณทรงวิทย์ศักดาพงษานุรักษ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัด เครื่องพ่นยาสามสูบไดมอนด์ครับของดีมีคุณภาพจากโรงงานต้านงไต้หวัน ซี อาร์ Group รับรองคุณภาพนะครับเครื่องพ่นยาสามสูบไดมอนด์ดูแค่โลโก้ก็รู้ครับขอขอขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรด้วยนะครับพุทธรักษาการเด้นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเทียมบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับยางเรเดียลรถบรรทุกจินยูแกล่งเกิดคุ้มโดยคุณสมชายตั้งธนมิตรกรรมการผู้จัดการบริษัทอินิเชียลไทยจำกัดแล้วก็รถบรรทุกปูโซ่ครับบรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณครับกาแฟวันแฟนครับสำหรับท่านชายแล้วก็จิ๋วเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับ
ขวัญข้าวเดินสาดแข้ง เพชรพนมรุ้งพลิกออกข้างนิดเดียว เข้าไปสลับขาฟันศอก ขวัญข้าวพยายามจะป้ายหน้าตีด้วยขวา วันนี้ขนทีมงานชุดใหญ่ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตครับสำหรับขวัญข้าว โดนซ้ายเพชรพนมรุ้งแหมดูครับออกข้างแม่เหลี่ยมจัดแล้วกันครับเตะตัดล่างอีก ไม่มีการตกใจครับ เลาะออกมาครับซ้ายบนขวัญข้าวขวาล่างเสียเปรียบเข้าไปฟันกวางหน้ากวางหน้าไว้ฟัน กวางหน้าแทงขวา อาศัยช่วงแหมแล้วครับดู
ดูการไล่ขาครับไล่ขาของเจ้า เพชรยอดพนมรุ้งครับ ทางด้านของเจ้า เพชรพนมรุ้งครับแข้งซ้ายครับแม่มาสองซ้ายครับก็อุ้ยฟันไม่ถึง เมื่อวานนี้เข้าป้ายไปสองตัวนะครับทางด้านของรุ้งนารายณ์แล้วก็วันชัยครับวันนี้อีกหนึ่งครับ ผลงานของค่ายมวยเกียรติหมู่เก้า
ถือว่าค่ายมาเบอร์หนึ่งเลยครับของจังหวัดบุรีรัมย์ ว่า คู่นี้นะครับเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับผู้ชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศในมวยรอบโตโยต้าไฮลักซ์เงินล้านนะครับรางวัลชนะเลิศนี่ห้าแสนบาทเลยทีเดียวโอ้โห มาชนะไปนี่มีลุ้นห้าแสนโอ้โหมาโดนแล้วเฉยๆครับเด็กอุบล
โอ้ย โอ้โหเข้มข้นครับเข้มข้นครับอ่าเพชรพนมรุ้งโดนก่อนหน้านี้ครับขอคืนครับแทงเข่าขวาครับขวางขวางไล่ขาไว้แทงเข่าซ้ายแทงซ้ายครับเพชรพนมรุ้งเจอศอกซ้ายของขวัญข้าว
ขวัญข้าวเร่งแล้วครับ เล่นจังหวะไม่ได้ครับจังหวะเป็นรอง เร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกขวัญข้าวยิ่งชกยิ่งมั่นใจอ้าวแตกแล้วครับตอนนี้เพชรพนมรุ้งแตกที่บริเวณคิ้วซ้ายครับเลือดไหลซึมออกมา เอาละครับด้านล่างเอา ลูกนี้สวยครับเอาคืน
แข้งซ้ายก่อนจากครับสบตากันนิดนึงพักกันก่อนครับเดี๋ยวมาครับ
ของขวัญข้าว ทำได้ดีขึ้นเลยแล้วครับ ถือว่าได้ผล มาถึงยกสี่เอาละครับยกนี้ คงจะเห็นหน้าเห็นหลังกันบ้างแล้วครับแม่กรรมการ สุธานปลูเขตก็ไปเช็ดวัสลินครับที่ตัวของเพชรพนมรุ้งครับ มันทาหนาไปหน่อยขวัญข้าวเดินชน ขวัญข้าวครับเกิดวันพืชมงคลครับชื่อดีด้วยครับเป็นมงคล
เอาละครับเกมนี่เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับแต่ว่าขวัญข้าวยังเดินไม่หยุดครับ เดินแล้วทำดีครับ ยัดเข่าซ้ายครับขวัญข้าวซ้ายแล้วข่าวว่าเจอแข้งซ้ายของเพชรพนมรุ้งแทงซ้ายแต่ว่าโอ้โหเจอหลักเหลี่ยมเข้าไป ถีบซ้ายครับเพชรพนมรุ้งวางแข้งขวา
อือหือมาตอนนี้ครับยกสี่ยกหาตัวผู้ชนะครับ มาเรียกว่าต้นๆนี่ดูเพชรพนมรุ้งดีกว่าครับแต่ยกที่สามนี่เจ้าขวัญข้าวทำได้ดีครับมาถึงตรงนี้มาชิงดำชิงดำในยกที่สี่โอ้โหขวัญข้าวขยันเหลือเกินเพชรพนมรุ้งยังไงโอ้โหซ้าย
บี้ในเลยครับบี้ในเลยขวัญข้าวเดินเพชรพนมรุ้งแทงขวาแทงขวาแล้วคาขวัญข้าวถึงตัวอยู่ห่างไม่ได้ครับ
ซ้าย
แม่ทางทีมงานวางแผนไว้ครับ ถือว่าชกถูกทรง เดินเร็ว
เดินครับขวัญข้าวครับขวางไว้ขวางไว้เอาฟันศอกแทงเข่าซ้ายเพชรพนมรุ้งสอดในได้ตีเข่าขวาครับขวัญข้าวรัดตีเข่าซ้ายครับ แล้วเอาแทงซ้ายแทงซ้ายครับเพชรพนมรุ้งตีขวาครับ อ้าวต่างคนต่างเสียบครับกรรมการบอกว่าแยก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 
ขวัญข้าวแม่เดินเดินชนอย่างเดียวเพชรพนมรุ้งแม่คอยซ้ายซ้ายสกัดสกัดอยู่ไหม โอ้โหชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับขวัญข้าว
โอ้โหเรียกว่าวันนี้มาดุครับมาดุเหลือเกินนะขวัญข้าว เรียกว่าไม่เล่นฝีมือครับเดินชนเร็วขึ้นครับ โอ้เรียกว่าเดินบทเดินเบียด ทั้งนอกทั้งในครับถึงตัวดูครับการถึงตัวตัวแล้วตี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 อ้าวได้ลูกหักมาหนึ่งที เพชรพนมรุ้งแม่ดูครับขวัญข้าวฮึกเหลือเกินครับ
โอ้
ถีบหน้า
แยกเขี้ยวเดินหาเลยครับแล้วก็รัดครับรัดรัดในในสู้ไหมในสู้ไหมโอ้นี่ทีมงานกองเชียร์ครับ อ่าแชมป์สิทธิ์เพิ่มครับแล้วก็มียอดมวยอย่าง ทางด้านของซูเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตอยู่ด้วยครับ
แม่เจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์ ยอดมวยแห่งปีครับลุมพินีราชดำเนินกกท คว้าไปแล้วสาม แม่ขวัญข้าวบอก แม่เพื่อนขอสักหนึ่งได้ไหม แม่ไม่แน่ครับยังมีเวลาครับวงรอบของการพิจารณาอีกหลายรางวัลด้วยกันกับขวัญข้าวฟอร์มดีเช่นกันดูครับตีโอ้โหดูครับขอมาตี
<laughs> โอ้โห
ขอมาตี โอ้โห้
โอ
เข่าลอยฟันศอก โอ้นี่ครับขึ้นลูกหลังครับมันไล่ขึ้นลูกแรก โอ้โห
โอ้ย
ยกนิ้วให้เลย ชูมือขึ้นฟ้าอีกครั้งครับขวัญข้าวบอกยังยังไงก็ยังไม่ถึงสามสิบ อ่ะบนเวที แม่น้องปานินครับชูป้ายบอกยกยกที่ห้าน้องปานินก็ประมาณยี่สิบสาม
ครับ โอ้
ยี่สิบสี่
ฮะยี่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับน้องปรินอ่าครับ
เอ้ยโอ้โหเหรอ
แม่พี่ป๋องพี่ป๋องจำแม่นครับ
<laughs> ผมจะซื้ออยู่สองเจ็ดนะครับอ่าสองเจ็ด
<laughs> ตอน แม่ยกยกสุดท้ายแล้วครับเพชรพนมรุ้งว่าสี่ยกดูเสียเปรียบเล็กน้อยเพราะฉะนั้น แม่ยกนี้ ก็
บันทึกสุดท้ายแล้วน้องบอล
ครับครับ
<laughs> บันทึกสุดท้ายของเพชรพนมรุ้งแล้วครับตอนนี้
นะ ผู้ชนะในคู่นี้นะครับจะเข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างผู้ชนะระหว่างเจ้าเดชณรงค์วสุนทรนนท์ครับกับเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้ครับก็จะเป็น คู่รอบรองชนะเลิศในคู่ต่อไปครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ น่าขวัญข้าว แล้วก็วันนี้ครับขอขอบคุณครับไดเกียว ทู ที ครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายใหม่ไดเกียวออย โฟร์ ที เอ็ม เอ สุดยอดสำหรับมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะรวมถึงหัวเชื้อน้ำมันเครื่องบราเดอร์ครับจากสหรัฐอเมริกาที่เป็นที่นิยมในเมืองไทยมากว่า สี่สิบ ปีนะครับบราเดอร์วันสำหรับเครื่องยนต์ใหม่และบราเดอร์ทูสำหรับเครื่องยนต์ที่ใช้งานมานานรวมถึงสถาบันสอนมวยไทยครับเพชรยินดีอะคาเดมี่อยู่จรัญสนิทวงศ์ซอยสามสิบสี่ครับ หนุ่มโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและบริหารงานครับมาตอนนี้
ดูครับวันนี้เจ้าขวัญข้าว นี่ลงในสื่อออนไลน์ครับ Facebook บอกว่าวันนี้จะขอชูมือเหนือฟ้าอีกสักครั้ง แม่แล้วก็จริงด้วยนะครับ
โอ้โห
ชกด้วยความมุ่งมั่นเหลือเกิน ชกดีทั้งคู่แหละครับแต่วันนี้คนที่ดีกว่าคือขวัญข้าว
ชกเสร็จก็นี่แหละครับมิตรภาพที่งดงามในวงการหมัดมวยครับเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับแพ้ชนะวันนี้ไม่ใช่วันของ เพชรพนมรุ้งครับเป็นวันของขวัญข้าวครับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตครับ
ตั้งแต่บรรพบุรุษปกครานปองเมืองมาสู่ลูกหลานได้วิชาจนเก่งกล้ามาโชว์
นักชกจากอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ได้รับการชูมือแล้วก็ผ่านเข้าชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลักของไทยเราไม่ได้คุยโวโด่งดังไกลไปหลายล้านกิโล
สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับตัวแทนจากปุ๋ยตรารถเก๋งเจ๋งจริงแจกทองแจกจริงแจกทั้งปีมอบรางวัลพิเศษให้ทันทีครับ
โอ้ โหข้าคือคนไทย
ขอบคุณครับพี่น้องแฟนมวยครับเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ อ่า เอส แอล อี ดี ก่อนนะครับ ไอซ์แอล
และเท้าเขาศอกออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยวงนอกวงในใส่เข้าไปเตะต่อยตี
อีดี ผู้ผลิตจำหน่ายและให้เช่าจอภาพ แอลอี ดี Full Color คุณภาพสูงนะครับมอบรางวัลพิเศษให้อีกหนึ่งรางวัล พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวคู่ต่อไปครับสามยกรู้ผลครับตามมา
มวยดีวิธี